สวัสดีครับเจ้าเสือใหญ่ครับ
ครับสวัสดีครับ
อัปเดตการฟิตซ้อมของเจ้าเสือใหญ่ไฟนี้หน่อยครับ
ครับ ครับ ไฟต์นี้ก็ซ้อมมาประมาณเกือบเดือนกว่า ถ้าจะถึงวันชกก็ประมาณสองเดือนกว่าได้ครับไฟต์นี้ ใช่ครับ
ร่างกายเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ร่างกาย ร่างกายก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับ ครับ
ไฟนี้ใช้คำว่าซ้อมหนักที่สุดในชีวิตได้เลยไหมครับ
ครับ ได้ครับ <laughs> มีโค้ชคุมสามคนนะครับ ใช่ครับ
โค้ชสามคนสามคนคุมเรื่องอะไรบ้างครับ
ครับ ก็อย่างอ่าจะมีในการโค้ชคุมเกี่ยวกับการวิ่งครับ แล้วก็มีโค้ชคุมเกี่ยวกับการเข้าฟิตเนส แล้วก็อ่ามีโค้ชคุมเกี่ยวกับการอ่าใช้หมัดครับ แบบต่อยหมัดต่อยเป้าอย่างเงี้ยครับ มีโค้ชคุม
อืมบอกได้เลยบอกได้ไหมครับว่า
ใช่
ใครที่สอนการต่อยหมัด
ครับ ก็จะเป็นโค้ชฝรั่งครับ มาเขาจะมาสอนวันพฤหัสครับผมใช่ครับ
นี่เป็นไฟแรกเลยไหมที่มีการ
ใช่ใช่ไฟต์แรกครับแบบโอ้หนักมากครับ
เทรนหมัดโดยเฉพาะ
ไฟต์นี้โหดครับ โหดมากครับ แบบคุมเช้าเย็นเลยครับ ใช่ครับ
ตอนนี้ร่างกายประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ผมคิดว่าประมาณเจ็ดสิบแปดสิบแล้วครับ ใช่ครับกว่าจะถึงวันต่อยผมว่าเกินร้อยแน่นอนครับ
เห็นบอกว่าไฟเนี่ยไม่ได้ต่อยหนึ่งร้อยสามสิบห้า
ครับ ไฟต์นี้
หนักไหนครับไฟนี้
ต่อยหน้าร้อยสามสิบสามครับ
เป็นไงบ้างครับน้ำหนักนี้
ครับ น้ำหนักนี้ก็ดีครับดีครับ ลดลงมาหน่อย ก็ปกติผมก็เจอแต่คนตัวใหญ่ครับ ผมคิดว่าถ้าต่อยน้อยลงหน่อยก็ดีเหมือนกันครับ
อืม เห็นบอกว่าต่ำสุดก็นี้กว่านี้ก็ได้
ครับก็ได้ประมาณสามสองสามสามถึงสามห้าเนี่ยครับ ประมาณนี้ครับ
อืม อ่าเราพูดถึงคู่ชกของเราหน่อยครับเขา
ครับ
ค่อนข้างที่จะหมัดหนักมากๆเจอกับมวยตรงนี้
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับ
ครับก็เอ่อรู้สึกก็ดีใจครับที่ได้ชกกับพี่สุริยันเล็กครับ ก็พี่เขาเป็นมวยที่เอ่อน่าติดตามครับ ก็พี่เขาเป็นมวยที่มีอาวุธคมแล้วก็อึดครับอึดอึดมากครับ
อืม เคยชกกับมวยทรงนี้สไตล์นี้มาก่อนไหมแบบขอหมัดเดียวอะไรประมาณนี้
<laughs> ครับ หมัดผมคิดว่าเท่าที่ชกมาน่าจะเป็นเอ่อ พี่พึ่งหลวงเนี่ยครับไฟต์ล่าสุดเลยครับพี่เขาแบบมวยอาวุธอาวุธก็หนักครับ อาวุธหนักครับ แต่ว่า แบบเขาเดินเดินเข้ามาเลยครับ ยกแรกก็คือเดินใส่เดินรัวหมัดเลยครับ ใช่ครับ อาวุธก็หนักครับ
เรา เสียวหมัดไหม
ไม่เสียวครับ ไม่มันมันกลัวไม่ได้แล้วพี่มันเกินคำว่ากลัวไปแล้วครับ
อืม บอกได้ไหมครับว่าแผนการชกไฟนี้
<laughs> ครับ ครับ
จะเป็นยังไง
ก็ต้องดูบนเวทีอีกครั้งหนึ่งครับว่าพี่เขามารูปแบบไหนครับ เราก็ดูแล้วก็แก้เกมไปบนเวทีด้วยครับ
อืมคือได้ข่าวมาว่าไฟเนี้ยเป็นไฟที่ชิงสัญญาไปวันใหญ่
ครับ ครับ ครับผมก็ไฟต์นี้ก็เป็นไฟต์สำคัญของผมครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกดีใจครับว่า แบบอีกอีกแค่ไฟต์เดียวแล้วครับ ก็ต้องใส่ให้สุดเลยครับไฟต์นี้
คิดว่าจะได้โบนัสเดี่ยวหรือโบนัสคู่
ครับผม
เพราะคู่ชกนี่ได้โบนัสตลอดนะ
<laughs> พี่เขาได้เกือบทุกไฟต์เลยดีกว่าครับใช่ครับก็สุดยอดเลยครับ
แต่ครั้งนี้เราจะเอาโบนัสนะ
ครั้งนี้ก็ก็ก็หวังไว้ครับแต่ว่าผมคิดว่าไฟต์นี้ผมต้องการชัยชนะครับ
แล้วก็ตามที่บอกว่าไฟนี้นี่มีการเตรียมตัว
ครับ ครับ
มากกว่าเป็นพิเศษ แล้วเรื่องของความกดดันครับ
ครับ
มัน
ครับ
เป็นไฟที่จะต้องชิงเรื่องของสัญญาในความกดดันมันต่างจากไฟที่ผ่านมามากไหมครับ
ครับก็ความกดดันผมคิดว่าไม่ไม่กดดันนะครับถ้าถ้ากดดันตัวเองผมคิดว่ามีผลต่อการชกแน่นอนครับ
ก็สุริยันต์เล็กนะเขาให้สัมภาษณ์ว่าคู่นี้เนี่ยมันอาจจะจบด้วยการน็อกเอาท์โดยส่วนตัวเราเราคิดว่าเกมมันจะแบบออกมาในรูปแบบที่จะต้องไม่พึ่งคะแนนไหมครับ
ครับ ครับผมคิดว่าไฟต์นี้ก็เท่าที่ดูพี่เขามาก็มันก็ห้าสิบห้าสิบครับใช่ครับแบบอาจจะน็อกก็ได้หรือว่าจะครบยกก็ได้ครับแต่ผมคิดว่าไฟต์นี้สนุกแน่นอนครับ
จากการศึกษาฟอร์มการชกของพี่เขาตั้งแต่ไฟแรกจนถึงไฟล่าสุดเนี่ยเห็นพัฒนาการในเรื่องของอาวุธของพี่เขาในด้านไหนที่พัฒนาขึ้นบ้างครับ
ครับ ครับก็เท่าที่ผมดูก็พี่เขาทนครับทนแล้วก็ทนอาวุธแล้วก็แบบฟื้นตัวไวครับแล้วก็อาวุธพี่เขาหนักครับใช่ครับ
สุริยันต์เล็กคิดว่าเป็นคู่ชกที่หินที่สุดตั้งแต่เข้ามาชกในวันเลยไหมฮะ
ครับเอ่อเท่าที่ชกในวันมาผมคิดว่าทุกคนที่ผมเจอก็คือแบบหินทุกคนเลยครับ
เป้าหมายครับในส่วนของตัวเจ้าเสือใหญ่คือเมื่อเราผ่านไฟนี้ไปได้ครับเราตั้งเป้าที่จะเข้าวันใหญ่แล้วก็เรื่องของน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบห้า
ครับ ครับ ครับ
คิดว่าเต็มเบสดีหรือยังครับน้ำหนักนี้
ครับผมคิดว่าอ่าถ้าผ่านไฟต์นี้แล้วก็ผมเข้าวันวันใหญ่ได้ครับวันแชมเปี้ยนชิพได้ก็ผมคิดว่าเวทร้อยสามห้าผมเต็มเวทแน่นอนครับ
ไฟนี้ลูกพี่เราลองเชษคุยอะไรกับเราบ้าง
ครับก็ไม่ประมาทครับไฟต์นี้ก็อ่าต่อยตามแผนครับใช่ครับรัดกุม
จะมีโอกาสเห็นเขาลอยสองชั้นไหมครับในไฟนี้
ครับผมคิดว่าต้องมีทุกไฟต์แน่นอนครับใช่ครับอาวุธถ้ามีจังหวะผมพยายามใช้แม่ไม้มวยไทยออกให้ได้เยอะแล้วก็แบบได้ผลมากที่สุดทุกๆครั้งครับ
นี่เป็นไฟแรกไหมครับที่เจ้าใหญ่ดูเหมือนจะสูงกว่าคู่ชก
ก็ใช่ครับครั้งนี้ผมรู้สึกดีใจครับเพราะว่าต่อยมวยมาอาจจะเป็นครั้งนี้แหละครับที่ผมได้เปรียบคู่ต่อสู้ครับ
มันจะทำให้เราชกง่ายขึ้นไหมครับ
ครับก็ส่วนใหญ่เจอแต่คนตัวใหญ่ครับยังไม่เคยไม่ค่อยได้เจอคนตัวเล็กก็ยังไม่แน่ใจครับว่าอาจจะส่งผลหรือไม่แต่ผมคิดว่าไม่ส่งผลแน่นอนครับ
เรื่องของสถิติของเราครับที่พ่ายเนาะสองไฟต์กับก้องศึกแล้วก็ก้องธรณีหากสมมติว่าเข้าไปใน
ครับ ครับ
ONE ใหญ่ได้แล้วเนี่ยซึ่งก้องธรณีก็ก็เข้ามาในส่วนตัวสัญญา
ครับ
ONE ใหญ่แล้วคิดว่ามีโอกาสเนี่ยเราเราพร้อมหรือยังครับที่จะ
ครับ ครับ
ล้างมือกับทางด้านของก้องธรณีครับ
ครับก็ก็แล้วแต่อ่าท่านโปรโมเตอร์เลยครับก็ผมพร้อมครับพร้อมเจอหมดครับแล้วแต่อ่าท่านโปรโมเตอร์เขาจะ เห็นสมควรครับ ครับผมพร้อมสู้ครับ
มีไหมครับ นะก็ฝากถึงแฟนมวยหน่อยครับแฟนคลับของเจ้าเสือใหญ่ขอกำลังใจในการชกไฟนี้หน่อยครับ
ครับ ครับก็ผมเจ้าเสือใหญ่สอเดชพันธ์นะครับก็วันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนนี้ก็ช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็ไฟต์นี้เป็นไฟต์ที่สำคัญที่สุดของผมเลยครับก็ฝากเชียร์และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
ครับผม โอเคครับ
ขอบคุณครับ
ครับครับ
เดี๋ยวเอาไม้เลยค่ะ
โอเคสวยแบบนี้เลยนะ เอานะอย่าเพิ่งนะ ขอยืนนิ่งก่อน หนึ่งสองสามตี ขออีกทีนะครับหนึ่งสองสามตี ตีโอเค